สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะได้ไปฉีดวัคซีนแล้ว ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปวอลมาร์ทแล้วก็ไปฉีดวัคซีนไปถามเขาเรื่องวัคซีนแหละ ดูว่าจะได้ฉีดวันนี้หรือเปล่า ตอนนี้อยู่หน้าบ้าน กำลังจะขึ้นรถ <laughs> แม่ไม่ได้แต่งหน้าแน่เลยรีบหันหลังหนีเลยเนี่ย
บอ
อ๋อ
โนนา เนาะ
<laughs> ปากันค่ะทุกคน
ปากแดงเลยค่ะเนี่ยไม่ได้แต่งหน้า
นี่นะคะเรามาฉีดที่นี่ เย้แล้วก็ได้วัคซีน อันนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าฉีดวัคซีนน่าจะฉีดในนี่แหละ เนี่ย ฉีดในนี้ก็พอเรามาบอกเขาก็อีก 20 นาทีนะคะ ก็ฉีดได้เลย เรากรอกแบบฟอร์มอยู่ คนเราต้องมาถึงแล้วเราขอ เขาฉีดได้โมเดอร์นานะคะ ที่นี่ไม่มีไฟเซอร์
All right, and then this is yours, right? Is that how you spell your name?
ใช่
Is that right?
Yeah, correct.
Okay. Just want to make sure so everything's right. All right.
Done?
Done.
ได้
Thank you.
<laughs> You're welcome.
Thank you very much.
เรียบร้อยแล้วนะคะ
Thank you. Appreciate it.
You're welcome.
Thank you so much.
Have a good one.
Yeah. โอเค เราฉีดโมเดอร์นาไป คุณหญิงฉีดอ่ะหัวหาย คุณหญิงโชว์สิคะ
นี่ค่ะ
ฉีดแล้วเป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกเลยแบบปุ๊บอ้าวเสร็จแล้วเหรอเขาไม่เบามากค่ะไม่เจ็บเลยอ่ะ
เขามือเบามาก ไม่เจ็บเลยอะ อยู่ที่ไทยยังเจ็บนะ
ใช่แล้วรอ 20 นาทีเองอ่ะ
อยู่นี่ไม่เจ็บ ใช่อันนี้เราฉีดโมเดอร์นาไป
อื ม
แล้วก็นี่ได้ไป ใช่เดี๋ยวก็ได้
อืมของใบ
ใช่เวลารู้หนักแขนนิดนึง แต่จะดูเอฟเฟกต์
หนักหนักแล้วเหรอ
ว่าเป็นยังไง
ยังไม่หนักเลยยังไม่รู้สึกอะไร
แม่ไม่รู้สึกอะไรเลย
ใส่ด้านชา
<laughs> วันนี้วันจันทร์คนเขาไปทำงานกันอะเงียบเงียบเงียบเมื่อวานมีคนวิ่งนะ ทำนู่นนี่นั่นวันนี้เงียบเลย
เมื่อวันอาทิตย์ไง
ใช่ เมื่อวานวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์ ค่ะ ก็ไปฉีดนะคะ เป็นตัวโมเดอร์นามาแล้วเนาะ คือที่เนี่ยฉีดง่ายมาก เราแค่เดินไปนะคะที่ ร้านขายยาทุกคน แล้วก็ไปบอกเขานะคะว่า เราจะฉีดวัคซีนนะคะ เขาก็ถ้าเขามีเขาก็จะโอเค เขามีอันนี้นะฉีดหรือเปล่า อย่างเดียวว่าเขามีโมเดอร์นานะฉีดไหมก็อาจฉีด ก็รอ 20 นาทีนะคะ เหมือนเขาไปเตรียมยาเตรียมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอถึงเวลาเขาก็จะเรียก เดี๋ยวก็นั่งรออยู่ข้างหน้าร้าน ซึ่งก็อยู่ในแบบว่าห้างสรรพสินค้านั่นแหละ แล้วเขาก็เรียกปุ๊บไปฉีด ฉีดเสร็จจึ๊บ เสร็จแล้วคือมือเบามาก ไม่เหมือนที่ไทยเลยที่ไทยจะต้องแบบ ไปเสร็จเขียนนู่นนี่นี่นั่น แล้วก็ไปนั่งแล้วก็ฉีดก็จืดอย่างงี้ใช่ปะแต่นี่คือฉีดแบบฉีดเร็วมากอะฟึบจึ๊บจึ๊บเสร็จโอ้ เออนะคะ ง่ายมากแบบไม่มีอะไรไม่แบบไม่เวิร์นเวอร์ไม่อะไรเลยฉีดเร็วมากแล้วก็มือเบามากจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเรียบร้อยแล้วงงอะแต่ว่าก็ดีแล้วนะคะ เราแบบทำใจเก่ง เสร็จแล้วเหรอ งงเลยแต่ดีนะคะ ก็พอไปฉีดนะคะเขาก็จะให้มานะเป็นแบบนี้แล้วก็มีอันนี้อยู่ข้างใน อันเนี้ยพ่อบอกว่า บางทีแบบเวลาเราไปไหนอย่างเงี้ย เขาจะถาม นะคะ ใบเนี้ยควรจะพกติดตัวเอาไว้นะว่าแบบโอเคเราฉีดวัคซีนแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องพกทุกคนหรือเปล่าหรือแค่ต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็พกไว้กันไว้ก่อนว่าเราฉีดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เป็นแบบว่า COVID-19 นะคะ Vaccination Record Card นะคะ ก็จะมีชื่อเรานามสกุลเรา แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็วันที่เราฉีดไปนะคะ แล้วก็ บอกว่าเราฉีดอะไรไปนั่นเองแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะฉีดเข็ม2เราก็ยื่นใบนี้ไปให้เขา ง่ายๆแค่นี้เอง ตอนนี้เอฟเฟกต์ของ ยาก็คือปวดแขนนะคะ ปวดแขนแบบเริ่มล้าวละ นะ เริ่มปวดขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ ยังไม่รู้สึกว่าตัวร้อนไม่สบายป่วยหรืออะไรอย่างนี้ ก็รอดู side effect กันแล้วกันแล้วว่าเราจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ เมย์ก็นอนตายอยู่ในห้องนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนแล้ว ก็รอดูกันนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4นะคะทุกคน ปวดแขนมากเลย คือปวดจนแบบ ต้องตื่นอะ ปวดจนแบบต้องตื่นอะแบบนอนไม่ได้อะ แล้วก็ รู้สึกเหมือน ตัวร้อนนิดๆแต่มันรู้สึกแบบไม่สบายตัว แล้วก็ เพิ่งกินยาไป วันนี้เด็กก็นอนตั้งแต่ 2 ทุ่ม2 ทุ่ม 3 4 5 6 1 2 3 4อ๋อหรือว่าเพราะว่าเรานอนไป8 ชั่วโมงแล้วก็เลยตื่นก็ไม่รู้ นะคะ แต่ว่าตื่นมาแล้วแบบ ร้าวแขนมาก นี่กินยาไปเม็ดหนึ่ง เขาบอกว่ามันอยู่ได้12 ชั่วโมง เดี๋ยวก็ดูว่า มันจะ ดีขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามนอนต่อ เพราะว่า ตี 4ไม่รู้ทำอะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวจะมารีวิวต่อว่า พรุ่งนี้อาการเราจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงแล้วนะคะ ก็คือ ตื่นมาตอน 6 โมงรอบหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ได้หลับเลย คือแบบ เนี่ยมันปวดแขน คือถ้าเราขยับแขนก็คือแบบปวดมาก แล้วก็ปวดตัวไปหมดเลยทุกคนแบบปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ย ทรมานระดับหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่า เป็นไข้ด้วยเมื่อกี้ แม่มาเอายาที่ห้องนะคะ ก็ เป็นเหมือนกัน แต่แม่ไม่ได้ปวดแขนมาก แม่จะแบบปวดตัวครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนเราเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราแบบมี fever แต่ว่า แม่ไม่ได้เป็นหนักเท่าเดีย เดียจะแบบปวดแขนหนักมากอะไรเงี้ย แล้วเดียก็ปวดหลังอะ ปวดหลังแบบมาก แบบปวดเมื่อยมาก นอนไม่สบายเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็เดี๋ยวอัปเดตอาการเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย3แล้วนะคะ ก็คือ 4 โมงเดี๋ยวถึงจะกินยาอีกรอบนึง เพราะว่า <laughs> ไม่มีแรงแล้วแขน เพราะว่ายามันอยู่ได้ประมาณ 12 ชั่วโมง แล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบยาหมดฤทธิ์อะทุกคนแบบเหมือนมันตัวร้อนอะทุกคนเคยตัวร้อนแล้วแบบ เรานอนแล้วน้ำตามันไหลปะเดี๋ยวแบบอารมณ์นั้นอะจนเต๋อทุกคนเดี๋ยวดู คือตาบวม <laughs> คือตาบวมอะทุกคน แล้วก็แบบ ปวด แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ปวดแขนน้อยลงแล้วแต่รู้สึกว่า ตัวร้อนกว่าเดิม นะคะ <sighs> เมื่อไหร่จะหาย ก็รอดูกัน <laughs> นี่คือหัวเราะให้กำลังใจตัวเอง <laughs> งอมมาก ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงแล้วนะคะ ก็อาการตอนนี้ก็คือเกือบดี 100% แล้วตอนนี้ประมาณ 85% แล้วนะคะ เราไม่มีไข้อย่างเมื่อวานเงี้ย ก็ไม่ค่อยอยากอาหารกินนิดเดียวก็แบบคลื่นไส้พอแล้วไม่เอาแล้ว แล้วก็ ปวดหัวบ้าง แล้วก็ตัวร้อน แต่อย่างวันนี้นะคะ รู้สึกว่าตัวไม่ร้อน ไม่มีไข้แล้วนะคะ แล้วก็ ลงไปทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว รับประทานเรียบร้อยแล้ว ก็กินได้ปกติเลย มีความอยากอาหารด้วย <laughs> เหมือนเมื่อวานกินน้อยวันนี้เลยเริ่มหิวอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดียกินยาเนี่ยเรื่อง ฝาเนี่ย เป็นยาแก้ปวดลดไข้อะไรประมาณนี้นะคะ เม็ดหนึ่งเขาก็อยู่ได้ 12 ชั่วโมงนะคะ เดียก็กินไปทั้งหมด 2 เม็ด เมื่อคืนก็ไม่มีอาการแบบตื่นมาแล้วแบบเหงื่อแตกหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าไม่มีไข้แล้วนะคะ แล้วก็นอนดึกด้วย เมื่อปกติวันแรกที่ไปฉีดเนี่ย นอนตั้งแต่2ทุ่ม แต่เมื่อคืนนอนตีสอง <laughs> ทำอะไร แชทกับ DPM ไงทุกคน
ก็พวกไมค์กับปะทูอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็แบบตี 1แล้วเดี๋ยวไปนอนก่อนนะนางก็โอเคได้พักผ่อนแต่พิมพ์เมาส์ต่อ งงมากเราก็คุยนะคะคิดถึงเพื่อนแหละดูออก แล้วก็ ตอนนี้เหลืออาการแค่ปวดแขน นะคะก็คือยกได้เยอะละยกได้ประมาณนี้แหละ โอเคก็ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าหายดีแล้วมีแบบยกแขนยังอีกจี๊ดนึงจี๊ดเดียวจริงๆนะคะส่วนเรื่องไข้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ปกติทุกอย่าง ปวดแขนตอนนี้ยังมีอยู่ อุ้ยท้องร้อง <laughs> ผ่านไปคือตอนนี้แขนยกได้เยอะแล้วนะคะแต่ว่าจะปวดนิดนึงแล้วก็ได้มีความรู้สึกว่าแขนข้างเนี้ยตรงเนี้ยมันจะบวมขึ้นมาหน่อยนึงนะคะกว่าแขนข้างนี้คือแขนข้างนี้ไม่ได้ฉีดไงเลยรู้สึกว่ามันก็เรียบปกติแต่อันนี้รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันปูด เพิ่งสังเกตเพราะว่าเพิ่งจะใส่แขนกุด นะคะพอตั้งแต่เดียกลับมาจากฉีดวัคซีนเนี่ย เดีย ใส่ชุดนอนก็แขนยาวตลอดอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละชุดเดียวอาบน้ำไม่ได้แต่เราเช็ดตัวนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ แบบว่าอยากจะฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากมาที่อเมริกานะคะก็ ต้องดูว่ารัฐที่คุณไปเนี่ยมีวัคซีนที่คุณอยากฉีดหรือเปล่าอย่างเดียวตอนแรกตั้งใจมาฉีดเป็นตัวของไฟเซอร์นะคะแต่ว่าเมืองที่เดียอยู่เนี่ยไม่มีมีแต่โมเดอร์นาก็ ไม่ซีเรียสอุ้ยท้องร้องอีกแล้วตามนั้นโมเดอร์นาก็ได้เพราะตอนแรกเดียก็ซื้อโมเดอร์นาสำหรับแบบ ตอนอยู่ไทยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ไม่ซีเรียสนะคะก็ฉีดได้หมด แต่โมเดอร์นาตอนที่เดียจองเดียเสียตังค์นะ <laughs> แต่นี้ก็คือฟรีก็คือดีนะคะ รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเค ได้เล่าไปยังว่า <laughs> เดียไปฉีดวันที่30นะคะเริ่มมีไข้ตั้งแต่ตอนเย็นของวันที่30วันที่31ก็คือนอนซมเลยอย่างที่เห็นในคลิปก็คือมีไข้คลื่นไส้เวียนหัวปวดแขนปวดหลังปวดทั้งตัวเลยนะคะ มีไข้หนักมากแล้วก็ พอมาวันที่1ก็คือทุกอย่างก็คือปกติตอนนี้ก็คือเหลือแค่แขนอย่างเดียวนะคะแขนก็ดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อเช้ายังปวดกว่านี้ยกไม่ได้เท่านี้แต่ตอนนี้ยกได้มากขึ้นแล้วก็ปวดน้อยลงเนาะ ค่ะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็เสียงเพี้ยนจังเลยแล้วก็นะคะใครที่อยากให้เดียทำอะไรนะก็ พิมพ์มาบอกได้นะคะก็มีหลายคนแบบว่าเสนอไอเดียมาหลายอย่างนะคะก็ถ้าเดียสามารถที่จะทำให้ได้นะคะเดียก็จะพยายามนะอัดให้ทุกคนดูเนาะ